เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสงขลาเอาเครื่องจักรกลเข้าไปปรับภูมิทัศน์พัฒนาโดยรอบสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาหรือว่าอควาเรียมสงขลาบริเวณแหลมสนอ่อนอำเภอเมืองสงขลาโดยไปทำความสะอาดสถานที่ตัดแต่งต้นไม้ซ่อมแซมสิ่งชำรุดเสียหายรื้อถอนภูมิทัศน์ที่ไม่เหมาะสมค่ะรวมไปถึงตรวจสอบติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างและตรวจสอบระบบน้ำภายในอควาเรียมเพื่อฟื้นฟูเป็นศูนย์การเรียนรู้หลังจากที่ปิดให้บริการมานานมีนักเรียนไปร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด ทั้งเข้าชมสัตว์น้ำภายในอควาเรียมที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยนะคะ ทางเทศบาลนครสงขลาต้องการปรับปรุงฟื้นฟูสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำสงขลาเป็นศูนย์การเรียนรู้และการพักผ่อนของเด็กเยาวชนและประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเน้นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ให้ได้มากที่สุดค่ะ ในอควาเรียมยังมีสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นเต่าทะเลปลาหายากรวมถึงปลาที่ชาวประมงพื้นบ้านพบเจอในพื้นที่ทะเลสาบสงขลาและนำมาให้กับเทศบาลตอนนี้มีสัตว์น้ำในอควาเรียมประมาณ30%ค่ะขณะที่เทศบาลนครสงขลาก็หารือกับผู้เชี่ยวชาญในการดูแลสัตว์น้ำและระบบต่างๆของอควาเรียมเพื่อเตรียมฟื้นฟูเต็มระบบสามารถเปิดให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้และชมอควาเรียมได้โดยไม่มีค่าบริการโดยจะเปิดให้ใช้บริการได้ภายในปีหน้าขออภัยคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่อควาเรียมหอยสังนะคะเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดของดิฉันเองค่ะ